สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ วันนี้ น้องสาวแจ้งข่าวร้ายแต่เช้าเลยครับ ทุเรียนซุปเปอร์สตาร์ ร่วงหล่นอย่างเยอะ อย่างเยอะเลย นะครับดู2 4 6 8 9 ลูกนะครับ ลูกที่สวยทั้งนั้นเลย ลูกที่สวยทั้งนั้นเลย ลูกนี้ หอมแล้วครับ มีความหอมนะ เหมือนทุเรียนสุกครับลูกนี้ อากาศมันร้อนจัดครับ หอม หอมน่ากินเลย เนาะ9 ลูก ตอนนี้เหลืออยู่20 ลูกครับ จาก38 ลูก เมื่อวานนี้ร่วง3โอ้ท้อแท้ อันนี้ไปคู่เลย อากาศร้อนอบอ้าวครับ ร้อนมากๆครับ ร้อนอบอ้าว แล้วก็ มันมียอดอ่อนมาด้วย นะครับ แตกยอดอ่อน แตกยอดอ่อนเนื่องจากว่าโดน ลมนะครับช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาลมแรงนะครับ ลมแรงมากๆ ใบร่วงหมดนะครับ ประกอบกับอากาศร้อนมากๆนะครับกลางวันร้อนนะครับ ใบร่วง แล้วช่วงนี้เขาก็ช่วงที่แตกยอดอ่อนกันนะครับ มันก็เลยมีปัญหานะครับ ดูแลยากจริงๆครับผม ปีนี้ ไม่ได้คาดหวังครับสงสัยไม่ได้ขายครับเอาไว้กิน เขาคัดสรรลูกที่ อ่อนแอออก มันก็ไม่ได้อ่อนแออะไรนะครับลูกสวยด้วย ลูกสวยทรงสวยทุกลูกเลยนะครับ ลูกนู้นยิ่งสวยใหญ่ นะ ลูกนี้ดูเนี่ย5 ภูเต็มนะครับลูกนี้5 ภูเต็มนะครับถ้ามันติด อันนี้ยังเป็นแป้วบ้าง แต่ก็มี5 ภู ลูกนี้คงจะร่วงก่อนเพื่อนครับ นิ่มมีกลิ่นหอมนะครับ หอมสุกนะครับ ท้อแท้จริงๆครับผม ไม่ปลูกเพิ่มแล้วครับ ที่แรกว่าจะหามาปลูกต้นที่ เสริมต้นที่ไม่ตายไม่โตนะครับปลูกเป็นคู่แข่ง มาเจอสภาพอย่างนี้ ไม่เอาแล้วครับเดี๋ยวจะปลูกมะปรางหวานครับ มะปรางหวานผมมีอยู่ต้นหนึ่งครับ ซื้อกิ่งพันธุ์มาจากปราจีนบุรี ต้องแยกขึ้นเขาใหญ่ฮะ หวานอร่อย หวานไม่มีเปรี้ยวปนเลยนะครับเปรี้ยวปนไม่มีเลยนะครับ ปีนี้ขายกิโลละ60 บาทนะครับ ไม่พอขาย น้ำก็ไม่ต้องลด ปุ๋ยก็แทบไม่ต้องใส่ไม่ใส่ปุ๋ยเลยปีนึงใส่ครั้งหนึ่งมั้ง ปุ๋ยขี้ไก่ ไม่ถึงครึ่งโล น้ำก็ไม่เคยลดนะครับ ธรรมชาติล้วนๆ ไม่ต้องมาเป็นกังวล เรื่องโรคแมลง ท้อแท้แล้วครับผม ประกอบกับ น้ำแหล่งน้ำเราไม่มีครับใช้น้ำประปาหมู่บ้านกับน้ำประปาส่วนภูมิภาค ถ้ามันมีลูกก็เห็นชื่นใจก็พอสนุกครับ ได้พอลุ้นได้พอสนุกครับ แต่เจอสภาพแบบนี้แล้งมากๆแล้วก็ ไม่ติดลูกนะครับ ทำให้การ ท้อแท้ น้องสองผมก็เหลือแค่2 ลูกครับ น้องสอง แล้วก็ตูดเป็ด ลูกหนึ่งครับตูดเป็ด มีแค่นี้ครับสำหรับน้องสอง ปีแรกนะครับวันนี้ปีแรก ซุปเปอร์สตาร์นี่ ถ้าพูดถึงการออกดอกออกลูกก็ ปีนี้เป็นปีที่2นะครับ ปีแรกนั่นกระดกนะครับลูกเยอะดกกว่านี้อีก ร่วงหมดนะครับ ท้อแท้ เดี๋ยวจะตอน มะปรางหวานปลูกเพิ่มครับ ขายได้แน่นอนครับกิโลละ50 บาทนะครับไม่พอขาย เพราะท้องตลาดนี่ ออกเปรี้ยวมากกว่าหวานยังขายได้กิโลละ100นะครับ ของผมนี่หวานไม่มีเปรี้ยวปนครับ เปรี้ยวสักนิดหนึ่งก็ไม่มีครับหวานหมดนะครับหวานตลอด เดี๋ยวจะตอนนะครับ เดี๋ยวจะไปซื้อ เนี่ยกากมะพร้าวมาตอน ซื้อไอ้ที่ควันเปลือกกิ่งตอนแล้วนะครับเมื่อวานได้มาแล้วครับ โอเคครับผม บ่นให้ฟังครับดูสภาพ แห้งแล้งมากนะครับ แห้งแล้งมากๆขนาดมูซันคิงว่าแน่นะครับ ยังจะป๊อตเลยนะครับ ความร้อนความแรง ให้น้ำเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับ ร้อนจัดกลางวันมันร้อนมากๆเลย ใบเสียหมด ประกอบกับบางช่วงก็มีลมแรงนะครับ หมอนทอง กับมูซันคิง ยังก็ฤดูใบไม้ผลินะครับ เพราะใบเก่าร่วงหมด โอเคครับผม คลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ